คนมีความรู้ซูซี่เฮ็ดบ่แม่น ความรู้ถ่อแผ่นฟ้า เป็นบ้าถ่อแผ่นดิน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนลูกทุ่งหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้าเดือน พาเลาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาอัปเดตน้องแอ้มชลธิชาเนาะค่ะสำหรับน้องแอ้มชลธิชาสาวน้อยอำเภอชานุมานวัย 17 ปี จากแชมป์ดวลเพลงชิงทุน 21 สมัย กลายมาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงแล้วก็มาแรงในสำหรับปีนี้เนาะค่ะ ซึ่งก็เป็นผลงานเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน จากปลายปากกาของครูสลาคุณวุฒิ เฮ็ดให้น้องแอ้มชลธิชากับค่ายซ่องเดอ เป็นผลงานชิ้นแรกของน้องแอ้ม ที่ทำให้สถิติ 1 วัน 1 ล้านวิวสำหรับคำสัญญาที่ชานุมานค่ะ ถือว่าเกินคาดค่ะสำหรับเพลงนี้ เพราะว่าเป็นเพลงของนักร้องน้องใหม่หน้าใหม่ในวงการพร้อม ที่มีผลงานออกมาเป็นเพลงแรกสามารถเฮ็ดได้ 1 วัน 1 ล้านวิวถือว่าสุดยอดค่ะ จากกระแสที่มาแรงของคำสัญญาที่ชานุมาน ติดชาร์ตมาตลอดและลูกทุ่งรักไทย 90 ก็ได้โหวตให้ เพลงคำสัญญาที่ชานุมานของน้องแอ้มชลธิชา ได้เป็นศิลปินหน้าใหม่มาแรงแห่งปีค่ะ และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ เป็นเพลงที่มาแรงที่สุดแห่งปีค่ะสำหรับการโหวตของคลื่นลูกทุ่งรักไทย 90 ค่ะสำหรับเพลงคำสัญญาที่ชานุมานเนาะค่ะ ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่มาแรงที่สุดแห่งปีค่ะ ปีทองของน้องแอ้มชลธิชาเนาะค่ะ และต่อมาน้องแอ้มชลธิชาก็ได้มีผลงาน กับค่ายซ่องเดออีกเพลงหนึ่ง ซึ่งเป็นผลงานเพลงสุดท้ายที่ฝากไว้กับค่ายซ่องเดอก่อนที่น้องแอ้มชลธิชาสิก้าวเข้าสู่แกรมมี่โกลด์ค่ะ นั่นก็คือเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิง ปล่อยเพลงมาบ่กี่วันก็สามารถทะลุหลักล้านวิวได้คือกันค่ะสำหรับขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิง และล่าสุดผลงานของน้องแอ้มชลธิชา ที่มีกับค่ายแกรมมี่โกลด์เป็นเพลงแรก ก็คือน้องแอ้มได้ cover เพลงพี่ต่ายอรทัยในเพลงผาแดงของน้องค่ะ ในเวอร์ชั่นของน้องแอ้มชลธิชา และหลังจากที่ได้ปล่อยเพลงผาแดงของน้องใช้เวลาบ่ถึง2 มื้อก็ทะลุล้านวิวคือกันค่ะสำหรับผาแดงของน้องในเวอร์ชันน้องแอ้มชลธิชาเนาะค่ะ และเป็นเพลงที่ติดหนึ่งในมาแรงยาวนานถึงอาทิตย์กว่าค่ะ และล่าสุดยอดวิวของผาแดงของน้องตอนนี้ 2.6 ล้านวิวแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็ถือเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่มาแรงแห่งปี เพราะว่ามีเพลงใดปล่อยเพลงมา ล้านวิวทุกเพลงค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแอ้มชลธิชา ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ